ผมขอแนะนำผู้บริหารคนใหม่ของชนสรจิวเวลรี่ให้ทุกท่านได้รู้จัก กวินชาติกล่าวอย่างภาคภูมิใจ พลางผายมือไปยังลูกสาวคนเดียวที่นั่งเคียงข้างอยู่ กวินธิดาจึงลุกขึ้นจากเก้าอี้หนังสีดำตัวใหญ่เพื่อแนะนำตัว สวัสดีค่ะ ดิฉันกวินธิดาชนสร รองประธานคนใหม่ของชนสรจิวเวลรี่ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะคะ สิ้นเสียงแนะนำตัวของหญิงสาว ซึ่งในขณะนี้อยู่ในชุดสูทสีเทา ดูสง่าสมเป็นผู้บริหารของบริษัท เสียงปรบมือของคณะผู้บริหารดังก้องประชุม เพื่อเป็นการต้อนรับหญิงสาวเข้าสู่ตำแหน่งอย่างเป็นทางการ สร้างความปลาบปลื้มให้กับผู้เป็นพ่อยิ่งนัก เพราะเป็นที่รู้กันทั่วไปว่าเขาเห่อลูกสาวตัวเองขนาดไหน ซึ่งกวินธิดาก็ยิ้มรับ และนั่งลงที่เก้าอี้ตัวเดิม ก่อนที่กวินชาติจะเปลี่ยนประเด็นเข้าสู่เรื่องงาน งานประกวดออกแบบเครื่องประดับ ที่บริษัทเราเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนในปีนี้ ผมต้องการให้คุณกวินธิดาร่วมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสิน เพื่อให้ผู้บริหารคนใหม่ของเราให้เป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง ซึ่งแบบวาดที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่รอบสุดท้าย จะถูกนำมาผลิตเป็นชิ้นงาน และจัดแสดงในงานนี้ด้วย โดยกำหนดเงินรางวัลชนะเลิศไว้ที่ หนึ่งแสน บาท กวินชาติอธิบายยืดยาว ซึ่งคณะผู้บริหารทั้งหมดก็เห็นด้วยกับสิ่งที่กวินชาติเสนอ เมื่อไม่มีใครคัดค้าน การประชุมจึงดำเนินต่อไปตามวาระการประชุมที่ได้กำหนดไว้เริ่มงานใหม่เป็นยังไงบ้างครับน้องก้าว ธัญเดชถามถึงการทำงานของคู่มั่นสาวผ่านทางโทรศัพท์ ก็ดีค่ะพี่ทัน มีอะไรที่ก้าวยังต้องเรียนรู้อีกหลายอย่างเลย น้องก้าวของพี่เก่งอยู่แล้วครับ ชายหนุ่มพูดอย่างเอาใจ ขอบคุณนะคะพี่ทัน ครับผม แล้วช่วงนี้น้องก้าวว่างไหมครับ พี่ว่าจะพาไปเที่ยวผ่อนคลายบ้าง ช่วงนี้ก้าวไม่มีเวลาว่างเลยค่ะ เพิ่งเริ่มงานใหม่ เลยอยากจะเต็มที่กับมันก่อน ไหนจะเรื่องการประกวดออกแบบเครื่องประดับ ที่ก้าวต้องเป็นกรรมการตัดสินอีก เอาไว้คราวหน้านะคะ หญิงสาวรีบบ่ายเบี่ยง เพราะยังขยาดกับเหตุการณ์คราวที่แล้ว เอางั้นก็ได้ครับ พี่ไม่รบกวนแล้วล่ะ ฝันดีนะครับ คู่มั่นหนุ่มกล่าวลา ปลายเสียงมีความผิดหวังซ่อนอยู่เล็กน้อย ฝันดีเช่นกันค่ะ หญิงสาวตอบกลับไป ก่อนจะวางสมาร์ทโฟนเครื่องหรูไว้ที่โต๊ะข้างๆเตียงนอน เธอครุ่นคิดเกี่ยวกับพฤติกรรมของคู่มั่นหนุ่มมาตลอด จริงอยู่ที่เธอกับเขามั่นกันแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นเธอไม่มีเวลาศึกษานิสัยใจคอของเขาเลย ดังนั้นเธอจึงลงทุนจ้างนักสืบให้จับตาดูพฤติกรรมของเขาเป็นระยะระยะ และพบว่าช่วงที่เธอไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยนั้น คู่มั่นของเธอก็มีหญิงสาวมากหน้าหลายตา แวะเวียนเข้ามาพัวพัน มีเพียงแค่ผ่านเข้ามาบ้าง หรือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งบ้าง นั่นเป็นสิ่งที่เธอรับรู้มาตลอด รวมไปถึงฐานะทางการเงินของครอบครัวฝ่ายชาย ซึ่งธุรกิจกำลังประสบปัญหาอยู่ เธอรู้ดีว่าคู่มั่นหนุ่มต้องการอะไร สำหรับเธอแล้ว ฐานะหรือหน้าที่การงานของคู่ชีวิตนั้นไม่ได้สำคัญเลย ขอเพียงใครคนนั้นเป็นคนดี และรักเธอด้วยใจจริงก็พอ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ไม่มีอยู่ในตัวของธัญเดชเลยสักนิด เมื่อก่อนเธออาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก ด้วยยังไม่มีวุฒิภาวะมากพอ แต่ตอนนี้เธอโตพอที่จะมีความคิดเป็นของตัวเองแล้ว ถ้าเมื่อไหร่งานของเธอทุกอย่างลงตัว เธออาจจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะไม่ต้องร่วมใช้ชีวิตกับชายคนนี้ เป็นเวลากว่าสองสัปดาห์มาแล้ว ที่พระพายภัทรได้พบกับกวินธิดา ลูกสาวเพียงคนเดียวของชายที่ฆ่าแม่ของเธอ เธอเคยเห็นหน้าและได้ยินข่าวคราวของหญิงสาวผ่านทางสื่อต่างๆมาบ้าง แต่นี่เป็นครั้งแรกจริงๆ ที่เธอได้พบหน้าและพูดคุยกัน และตอนนี้เธอก็ได้ทราบข่าวการประกวดการออกแบบเครื่องประดับ ที่ชนสรจิวเวลรี่เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุน แล้วนักออกแบบมืออาชีพอย่างเธอ มีหรือจะยอมทิ้งโอกาสนี้ไป ในการประกวดครั้งนี้ เธอรู้ดีว่าจะต้องแข่งขันกับนักออกแบบที่มีฝีมือมากมาย แต่เธอก็มั่นใจในฝีมือของตนเองมากเช่นกัน และที่สำคัญ เธอหวังว่าจะได้พบกับกวินธิดา หญิงสาวในตาหวาน ที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการการตัดสิน ผู้ซึ่งเธอหวังจะใช้เป็นสะพาน เพื่อพาเธอก้าวเข้าไปใกล้ฆาตกรให้มากกว่านี้ พระพายภัทรเดินมาหยุดอยู่ที่ลานจัดกิจกรรมภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ซึ่งเป็นที่จัดแสดงผลงานของผู้เข้าประกวด และเป็นสถานที่ประกาศผลการตัดสินด้วย แบบวาดของเธอผ่านเข้ารอบสิบคนสุดท้าย จากแบบวาดทั้งหมดกว่าสามร้อยแบบ และแบบของเธอได้ถูกนำไปผลิตเป็นเครื่องประดับจริง เพื่อใช้แสดงโชว์ก่อนการประกาศผลการตัดสิน เธอพยายามมองหากวินธิดา แต่ก็เป็นไปด้วยความลำบาก เนื่องจากมีผู้สนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก จึงเป็นเรื่องยากที่จะพบตัวหญิงสาว ทันใดนั้นก็มีเสียงหวานจากใครบางคนเรียกเธอเสียก่อน อ้าว ลม กวินธิดาแปลกใจที่เห็นหญิงสาวที่เธอเพิ่งเคยเจอเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วอยู่ในงานนี้ด้วย ส่วนพระพายภัทรก็รู้สึกโล่งใจที่ได้เจอหญิงสาวเสียที สวัสดีค่ะ พระพายภัทรเอ่ยทักทายคนตัวเล็กกว่า สวัสดีค่ะ นี่ลมสนใจการออกแบบเครื่องประดับด้วยเหรอคะ ไม่ใช่แค่สนใจนะคะ แต่ลมเป็นนักออกแบบเครื่องประดับเลยแหละ พระพายภัทรพูดพลางอมยิ้ม บังเอิญจังเลยนะคะ ก้าวเป็นกรรมการตัดสินในงานนี้พอดี แล้วลมได้ส่งผลงานเข้าประกวดในงานนี้ด้วยไหมคะ ส่งค่ะ เข้ารอบสิบคนสุดท้ายด้วยนะ จริงเหรอคะ งั้นก็ขอให้โชคดีนะคะ กวินธิดาอวยพรให้อีกคนอย่างจริงใจ ก่อนจะขอตัวไปปรึกษากับคณะกรรมการคนอื่นๆ ผลงานของผู้เข้าประกวดแต่ละคนนั้นมีความโดดเด่นและน่าสนใจ สร้างความหนักใจให้แก่คณะกรรมการ และหนึ่งในนั้นคือหญิงสาวผู้ดำรงตำแหน่งรองประธานบริษัทด้วย หลังจากประชุมกันมาเป็นเวลานานพอสมควร คณะกรรมการทั้งหมดจึงเห็นตรงกัน และก็มาถึงเวลาการประกาศผลการตัดสิน ดิฉันมีความยินดีที่จะประกาศให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านทราบว่า ผู้ชนะในการออกแบบเครื่องประดับในครั้งนี้ คือคุณพระพายภัทรทิติวงศ์ค่ะ สิ้นเสียงประกาศของพิธีกรในงาน เสียงปรบมือของคณะกรรมการและผู้ร่วมงานก็ดังขึ้น ผู้ที่พ่ายแพ้ต่างร่วมแสดงความยินดีกับผู้ได้รับชัยชนะ พระพายภัทรเองก็รู้สึกดีใจมาก ไม่ใช่เพราะเธอได้รับชัยชนะ ไม่ใช่เพราะเธอได้รับเงินรางวัล แต่เป้าหมายของเธอนั้น แค่จะมาเพื่อทำความรู้จักกับกวินธิดา หญิงสาวที่เธอคิดจะใช้เป็นสะพานให้มากขึ้นตั้งหาก แค่ได้พบและพูดคุยกันแค่นี้ ก็คุ้มค่าแล้วสำหรับการพาตัวเองมาอยู่ที่นี่ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณกวินธิดาชนสร รองประธานบริษัทชนสรจิวเวลรี่จำกัดมหาชน ให้เกียรติมอบรางวัลเงินสดจำนวน หนึ่งแสน บาท ให้แก่ผู้ชนะด้วยค่ะ กวินธิดาก้าวขึ้นมาบนเวที และมอบรางวัลให้แก่พระพายภัทร ท่ามกลางเสียงปรบมือของผู้เข้าร่วมงาน หลังจากนั้นเป็นการถ่ายภาพร่วมกันระหว่างคณะกรรมการตัดสิน และผู้ได้รับรางวัลทุกคน กวินธิดาจึงแอบกระซิบเบาๆ กับพระพายภัทรที่ยืนอยู่ข้างๆ ถ้างานเลิกแล้ว ลมรอก้าวก่อนนะคะ ก้าวมีเรื่องจะคุยด้วย ได้สิคะ พระพายภัทรรับคำ การประกวดออกแบบเครื่องประดับในครั้งนี้ดำเนินไปได้ด้วยดี จนกระทั่งดำเนินมาจนถึงช่วงสุดท้าย นอกเหนือจากผู้ชนะเลิศอย่างพระพายภัทรแล้ว ก็มีกวินธิดานี่แหละ ที่เป็นที่สนใจของสื่อมวลชนที่มาร่วมงาน เพราะความโดดเด่นทั้งรูปร่างหน้าตา และฐานะผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรง จนสื่อมวลชนให้ฉายาเธอว่า ทายาทอาณาจักรเพชรพันล้าน ยินดีด้วยนะคะลม ผลงานของลมสวยและมีเอกลักษณ์จริงๆค่ะ กวินธิดาเอ่ยแสดงความยินดี หลังจากปลีกตัวจากสื่อมวลชนออกมาได้ ขอบคุณนะคะ พระพายภัทรกล่าวขอบคุณ และทำท่าจะขอตัวกลับ แต่กวินธิดาก็เอ่ยขึ้นมาเสียก่อน ลมมีธุระจะต้องไปไหนต่อหรือเปล่าคะ ไม่ค่ะ ก้าวมีอะไรเหรอคะ คือให้ก้าวเลี้ยงข้าวลมสักมื้อได้ไหมคะ กวินธิดาเอ่ยชวน แต่เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายแสดงสีหน้าแปลกใจ กวินธิดาจึงรีบเอ่ยต่อ คือก้าวแค่อยากขอบคุณที่ลมไปส่งก้าวในวันนั้นนะคะ กวินธิดาอธิบาย ยินดีค่ะ งั้นเราหาอะไรทานแถวนี้ก็ได้นะคะ ร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์บุฟเฟ่ในห้างสรรพสินค้าที่เป็นสถานที่จัดการประกวด คือจุดหมายของทั้งสองสาว หลังจากกวินธิดาให้พระพายภัทรเป็นฝ่ายเลือกว่าจะทานอะไร ลมคะ วันนี้ก้าวเลี้ยงจะทานแพงกว่านี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ แต่ลมชอบแบบนี้มากกว่าค่ะ วันนั้นที่คุณเห็นลมอยู่ในร้านหรูๆแบบนั้นน่ะ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของลมหรอกค่ะ อืม แบบนี้นี่เอง ถ้างั้นเรามาแข่งกันดีไหมคะ ดูซิว่าใครจะทานได้เยอะที่สุด กวินธิดาพูดทีเล่นทีจริง ซึ่งพระพายภัทรเองก็ยิ้มรับอย่างนึกสนุก ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใคร สุดท้ายกลายเป็นว่าอิ่มจนพุงกางด้วยกันทั้งคู่ เห็นผอมๆแบบนี้กินเก่งเหมือนกันนะคะ พระพายภัทรล้อคนที่กำลังอิ่มจนทำหน้าไม่ถูก แหม ตัวเองก็ใช่ย่อยนะ กวินธิดาล้อกลับ สุดท้ายก็หัวเราะออกมากันทั้งคู่ ก้าวรู้ไหมคะ ว่าตอนที่ลมรู้ว่าก้าวเป็นกรรมการตัดสิน แถมยังเป็นรองประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ ลมตกใจมากเลยนะคะ อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น พระพายภัทรแกล้งพูดไปอย่างนั้นเอง ความจริงแล้วเธอรู้ทั้งหมดแหละว่าอะไรเป็นอะไร ก้าวก็แปลกใจเหมือนกันค่ะ ที่เห็นคุณเป็นนักออกแบบเครื่องประดับ ก้าวว่าคุณดูเหมือนนางแบบมากกว่า กวินธิดาไม่ได้กล่าวเกินจริง เพราะคนที่เธอกล่าวถึงนั้น ด้วยส่วนสูงและรูปร่างที่สมส่วน เหมาะจะเป็นนางแบบมากกว่า ลมชอบศิลปะค่ะ แต่ก็ชอบอะไรสวยๆงามๆตามประสาผู้หญิง เพราะงั้นอาชีพนี้เหมาะกับลมที่สุดแล้วล่ะค่ะ ดีจังเลยนะคะ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก กวินธิดาเอ่ย พร้อมกับยิ้มให้อย่างจริงใจ ก่อนจะเอ่ยต่อ ลมคะ ว่าไงคะ ลมสนใจที่จะมาร่วมงานกับบริษัทของก้าวไหมคะ ก้าวได้ยินว่าลมเป็นฟรีแลนซ์ แต่ก้าวเห็นผลงานของลมแล้วชอบมากเลย และที่สำคัญที่บริษัทก้าวก็ยังไม่มีดีไซเนอร์ที่ออกแบบสไตล์นี้เลยค่ะ พระพายภัทรทำท่าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มออกมา ค่าตัวลมแพงนะคะ พระพายภัทรพูดทีเล่นทีจริง แพงแค่ไหนก็สู้ค่ะ กวินธิดาแกล้งตอบเสียงขึงขัง ทำเอาอีกคนหัวเราะออกมาเบาๆ ทั้งสองสาวพูดคุยเรื่องสัพเพเหระกันต่ออีกเล็กน้อย ก่อนที่จะแยกย้ายกลับ ระหว่างขับรถกลับคอนโด พระพายภัทรยอมรับว่ากวินธิดาเป็นผู้หญิงที่เหนือความคาดหมายสำหรับเธอพอสมควร จากที่เคยคิดว่าเป็นลูกคุณหนู หยิ่ง จองหอง และเอาแต่ใจตัวเอง แต่เท่าที่เธอได้สัมผัส หญิงสาวกลับติดดินอย่างไม่น่าเชื่อ และดูเป็นคนที่จิตใจดีคนหนึ่ง แต่เธอเองก็เพิ่งจะรู้จักอีกฝ่าย อาจต้องดูดูไปอีกสักระยะ ความจริงแล้ว หากหญิงสาวไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของชายคนนั้น เธออาจจะคบกับอีกคนได้สนิทใจมากกว่านี้ วันรุ่งขึ้น พระพายภัทรนำเอกสารส่วนตัวมาเพื่อสมัครเข้าเป็นพนักงานในฝ่ายออกแบบของชนสรจิวเวลรี่ตามคำแนะนำของรองประธานบริษัท ด้วยความสามารถของเธอทำให้การเริ่มงานเป็นไปด้วยความราบรื่น เวลาผ่านไปราวหนึ่งสัปดาห์ ขณะที่เธอกำลังเก็บกระเป๋าเตรียมตัวกลับคอนโด ก็พบกับกวินธิดาที่ก้าวออกจากห้องทำงานของตน เพื่อเดินทางกลับบ้านเช่นกัน เพราะนี่เป็นเวลาเลิกงานแล้ว อ้าว ลม เป็นยังไงบ้างคะ กับการทำงานที่นี่ กวินธิดาเอ่ยทัก เพราะตั้งแต่พระพายภัทรเริ่มทำงาน นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้พบกับพระพายภัทร ก็ดีค่ะ ที่นี่มีแต่คนเก่งๆ ลมคงต้องเรียนรู้งาน แล้วก็ปรับตัวอีกสักระยะ พระพายภัทรพูดอย่างถ่อมตัว ลมเก่งอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ปรับตัวได้เองค่ะ ไหนๆวันนี้ก็มีโอกาสได้คุยกันแล้ว พระพายภัทรจึงตัดสินใจที่จะรุกต่อ จึงเอ่ยถามคนตรงหน้า เย็นนี้ก้าวต้องรีบกลับบ้านหรือเปล่าคะ ไม่นี่คะ ทำไมหรอ ใกล้ๆกับบริษัทมีร้านกาแฟด้วย ถ้าก้าวไม่ว่าอะไร เราไปดื่มกาแฟด้วยกันก่อนกลับบ้านได้ไหมคะ พระพายภัทรตัดสินใจชวน แต่กวินธิดาไม่ได้ตอบตกลงในทันที พระพายภัทรจึงนึกอะไรขึ้นมาได้ เอ่อ ขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้เราสองคนเป็นเจ้านายกับลูกน้องกันแล้ว ก้าวคงไม่สะดวกใจที่จะไปไหนมาไหนกับลม พระพายภัทรกล่าวขอโทษ ปลายเสียงมีความน้อยใจซ่อนอยู่นิดๆ ทำให้อีกคนต้องรีบปฏิเสธยืดยาว เปล่านะคะ นอกเวลางานก้าวคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันนะคะ ไม่ใช่เจ้านายกับลูกน้อง แต่ที่เงียบ แค่กำลังคิดว่าถ้าดื่มกาแฟแล้วคืนนี้จะนอนหลับไหม นอนไม่หลับก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลมโทรไปคุยเป็นเพื่อนทั้งคืนเลยก็ได้ พระพายภัทรแกล้งอาสา ทำเอากวินธิดาตอบกลับไปด้วยความหมั่นไส้ แหม อย่าลำบากเลยค่ะ สั่งอย่างอื่นที่ไม่ใช่กาแฟก็ได้เหอะ คำตอบของอีกคนทำให้พระพายภัทรยิ้มกว้าง ค่ะ งั้นเราไปกันเถอะ ขณะที่หญิงสาวทั้งสองกำลังจะก้าวออกมาจากตรงนั้น ก็มีเสียงหนึ่งร้องเรียกกวินธิดาเอาไว้เสียก่อน ทั้งสองสาวจึงหันไปตามเสียงเรียกนั้น ก้าว วันนี้จะไปไหนหรือเปล่าลูก กวินชาติเอ่ยถามลูกสาวคนเดียวของเขา ก้าวว่าจะไปร้านกาแฟแถวๆนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะกลับตอนไหน คุณพ่อไม่ต้องรอทานข้าวนะคะ กวินธิดาตอบคำถามผู้เป็นพ่ออย่างละเอียด ส่วนคนที่ยืนข้างๆนั้น เอาแต่ยืนตัวแข็งทื่อ พระพายภัทรรู้สึกว่าร่างกายของเธอชาไปหมดทุกส่วน ในสมองของเธอตอนนี้ขาวโพลนไปหมด เมื่อฆาตกรที่เธอตามหามาตลอดกว่าสิบปี ได้มายืนอยู่ตรงหน้า ชายคนนี้เองหรือที่พรากชีวิตแม่ของเธอไป และทำให้โลกของเธอตกอยู่ในความมืดมิดมาจนถึงวันนี้ เธออยากจะวิ่งเข้าไปกระชากคอเสื้อของมัน แล้วตะโกนถามมันว่า แกฆ่าแม่ฉันทำไม ถ้าวันนั้นแกไม่ไปที่นั่น แม่ฉันคงไม่ต้องตาย ไฟแค้นที่มีเริ่มพุ่งพล่านในใจของเธอ จนแทบจะคุมสติไม่อยู่ น้ำตาที่ทนฝืนเก็บกักไว้มานานหลายปี นับจากวันที่แม่ตายไป บัดนี้มันแทบจะเอ่อล้นออกมาจากดวงตาคมทั้งสองข้าง แต่เธอก็ต้องพยายามเก็บกดมันลงไป ให้อยู่ลึกที่สุดในหัวใจ หากเธอร้องไห้ออกมาในตอนนี้ สิ่งที่เธอทำมาทั้งหมดคงสูญเปล่า ซึ่งเธอคงยอมให้มันเป็นแบบนั้นไม่ได้ ลม ลมคะ เสียงเรียกของหญิงสาวที่อยู่ข้างๆ ฉุดพระพายภัทรให้หลุดออกจากห้วงความคิด เอ่อ ก้าวมีอะไรเหรอคะ พระพายภัทรถามตะกุกตะกัก คือก้าวจะแนะนำให้ลมรู้จักคุณพ่อของก้าวนะคะ คุณกวินชาติ ท่านประธานของเราไงคะ กวินธิดาแนะนำบิดาของเธอให้อีกคนรู้จักอย่างเป็นทางการ สวัสดีค่ะท่าน ดิฉันพระพายภัทรค่ะ พระพายภัทรกล่าวพลางยกมือไหว้ผู้อาวุโส ซึ่งกวินชาติก็ยิ้มรับบางๆ ลมเป็นเพื่อนก้าวนะคะ เรารู้จักกันก่อนที่ลมจะเข้ามาทำงานที่นี่ กวินธิดาอธิบายเพิ่มเติม ก่อนที่ผู้เป็นพ่อจะกล่าวต่อ ผมได้ยินชื่อเสียงของคุณมานานแล้ว ฝีมือคุณไม่ธรรมดาเลยนะ ผมดีใจจริงๆที่ได้คุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเรา ขอบพระคุณค่ะท่าน คุณเป็นเพื่อนก้าวก็ดีแล้ว ยังไงผมฝากคุณดูแลยายตัวเล็กด้วยนะ รายนี้เขาไม่ค่อยมีใครคบหรอก กวินชาติพูดแหย่ลูกสาวคนเดียว เล่นเอาคนถูกแหย่ค้อนขวับเข้าให้ จนผู้เป็นพ่อหัวเราะให้กับท่าทางของลูกสาวสุดที่รัก ก่อนจะขอแยกตัวกลับ